เมื่อถุงขยะที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดา มันใส่อะไรลงไปถึงได้หนักขนาดนั้น เลยบังเกิดเป็นความฮาของคลิปนี้ ไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย
สวัสดีครับ ทุกวันเนี่ยที่เขาบอกว่าเงินสามารถหาได้ในอากาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ครับ อย่างผมเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ภายในหนึ่งนาทีครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำยังไง สิ่งที่ผมจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนี่ยข้อมูลนี้มันมีมูลค่าแพงมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแจกให้ทุกคนฟรีๆเลยครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ และทุกคนก็สามารถทำตามได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาใช้สัญญาณเทรดจาก Sixy ครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ มาทำให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันแม่นแค่ไหน มาดูกันที่พอร์ตของผมตอนนี้นะครับ ปั้นมาหลายเดือนครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นครับ ตอนนี้จะมีเงินอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทไทยครับ ตอนนี้ผมก็รอสัญญาณในการเข้าเทรดครับ เพื่อจะเทรดให้ทุกคนได้ดูครับ สัญญาณมาแล้วครับ อยู่ที่คู่ จี เจ ครับ สัญญาณตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และในมือถือนะครับแต่ผมเทรดในคอมพิวเตอร์ครับ จะได้มองง่ายๆครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสัญญาณ Sixy เนี่ยพัฒนามามากกว่า ห้า ปีแล้วครับ ก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้เราได้เนี่ยเขาผ่าน indicator มาหลายตัวอย่างซับซ้อนครับ และยังใช้ เอ ไอ สมัยใหม่ในการประมวลผลด้วยนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยการคำนวณมันเลยแม่นมากๆครับ โอกาสชนะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วิธีใช้นะครับ เราก็แค่รอลูกศรครับ ตอนนี้ลูกศรสีแดงนะครับ บอกให้เรากดลงครับ เราก็สามารถกดลงตามลูกศรได้เลยครับ ผมลงทุนไม้นี้ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ผมเห็นโอกาสในการทำกำไรของไม้นี้นะครับ ค่อนข้างมั่นใจ ผมจะซอยไม้เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับ ผมจะลงไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ จัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็รอนับถอยหลังอย่างเดียวครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วินเรียบร้อยครับ กำไรของผมนะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็มีมูลค่าประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาทครับ สัญญาณตัวนี้นะครับ ช่วยให้ผมทำกำไรได้ภายในหนึ่งนาทีครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ตอนนี้สัญญาณ Sixy นะครับ เปิดให้ทุกคนใช้ฟรีเลยครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับ มีโค้ชมืออาชีพนะครับ คอยสอนคุณทุกวันในไลฟ์สดครับ และยังสอนประเมินความเสี่ยงในการคำนวณต้นทุนด้วยครับ ว่ามีทุนเท่าไหร่ควรจะเทรดเท่าไหร่พอนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณสามารถใช้สัญญาณตัวนี้เป็นแน่นอนครับ จะมือใหม่มือเก่านะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาก่อนลงทุนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ozrealman ทุกคนวันนี้อยู่กับผมนิ้งหน่องครับผม เนื่องจากว่าชาว ozrealman ตอนนี้ทุกคนก็รู้ดีว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์เป็นหมูก็หมดแล้ว
พ่อมึงไอ้สัตว์
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา
ทดสอบสมรรถภาพ โดยการที่เราจะเอาดัมเบลน้ำหนักข้างละเจ็ดกิโลถ้าเรายัดลงไปสองลูกเพื่อนๆต้องแบกน้ำหนักอีกสิบสี่กิโลใส่ถุง แล้วไปให้มันยก โดยหลอกว่าเอาขวดเปล่าใส่และคราวนี้ถ้าใครยกไม่ไหวก็ตายไปซะไอ้พวกอ่อนแอ ไปไปทำอุปกรณ์ เบื้องต้นเนี่ย ต้องเอาถุงขยะเนี่ยซ้อนกันก่อนสักสองสามชั้น
พอยังเนี่ย
ครับ
พอยัง
ยืมก่อน เดี๋ยวซื้อคืน
มึงกันนะยืมก่อน
ยืมก่อน
ไอ้เหี้ยไม่หมดแล้วเลยเนี่ย
ทดสอบสมรรถภาพก่อนเดี๋ยวยืมคืน
ผมไม่มีใส่ขยะแล้ว
เออเดี๋ยวซื้อคืน
มึงก็พูดอย่างนี้เรื่อยแหละมึงอะ
ไอชาติหมา
โอเค สี่ชั้นน่าจะอยู่ใส่ดัมเบลเข้าไป
มึงจะไปแกล้งใครทุกเนี่ย
ไปทดสอบสมรรถภาพ
สมรรถภาพทางไหนอะ
ทางร่างกาย
โอ้โห ได้เรื่อง ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคว้าหมับไปไม่ตั้งตัวแล้วมีหัวทิ่มแน่นอนงานนี้เอาขวดโรยหน้าลงไป เอาละ คราวนี้ปัญหาอยู่ที่กูแล้วกูจะถือยังไงให้มันดูเบาเฮ้ยได้โย ได้โยโอเค ไปหาเหยื่อไป
ต่อไปให้เน็ตตัดอะไร เน็ตตัดง่าย
เหรอ
มดมดมด
เออเอามา
มดมดล้างมดจะไปใจล้างมด
เอาเอาตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เลยใช่ไหมได้ได้ อ่าอ่ายิ้มยิ้มให้รอหน้าบ้านเย้ยวเย้ยว พี่วันนี้อยากครับพี่ขอให้ยิ้ม ฝากทิ้งด้วยเด้อ
ครับ เขาไม่เอา เป็นไร
ไม่ไหว
อ่ะเหี้ยอะไรวะมันยกไม่ขึ้นจริงๆเนี่ย
กินข้าวบ้างปะเนี่ย
เนี่ย
แรงก็ไปเอายกเอง
Tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไร
ไม่ไหวอะหนักมากเลยอะ
ไม่ไหวก็ไม่ต้องยก
ก็ยกดิ
เฮ้ยเหี้ยหนักว่ะ
หนักไหมล่ะ บอกแล้วพี่หน่องยกได้ไงวะ
เบา
แอลลันปัดลันปัดลันปัด แอลลันปัดลันปัดลันปัด
บอกแล้วมันหนักชิบหายเลย
ๆเบาๆไม่หนักไม่หนักยกได้ ใส่เหี้ยอะไรวะ
A few moments later.
อ้าวบังไม่มาเหรอวะ
ไปไหนไม่รู้ แล้วพี่ใส่เหี้ยอะไรไปอ่ะโคตรหนักเลย
อย่าไหน
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาให้คนอื่นเขายกมั้งดิ
ให้กูยกมาทิ้งมึงเอากลับไปทำไมอ่ะ
ก็ให้คนอื่นเขายกมั้งดิ
มึงใส่อะไรไปเนี่ย
เยอะอะ
ทำไมมันดูเบาจังอะ
เบามันก็ไม่ได้หนักอ่ะถือ
หนักเห็นไหม
มึงใส่อะไรยัดไปข้างในวะ
ให้คนอื่นเขายกมั้ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทับตีน
เนี่ย เนี่ยพี่ถือได้ไง
พี่หน่องมันตัวใหญ่เหี้ย
ทำเป็นหนัก
พี่เก่งมากเลย
ก็ เดี๋ยวไปตากล้องให้หน่อย
แรงเยอะจังวะพี่หน่อง
วันนี้กูจะทดสอบสมรรถภาพร่างกายคนในบ้าน
เฮ้ย
แล้วตามมา
มันไม่แรงเยอะมันอ้วน
ได้ ได้ โอ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา ใช่ใช่ก็เดี๋ยวไปขยับรถออกมาเนี่ย อ๋อใช่ใช่เฮ้ยจริงดิ เออเออเออเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบไป พ่อพ่อ ฟังหน่อยเดี๋ยวเอารถมารับ อย่าไปวางกับพื้นล่ะ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อะไรของมึงไงน้อง
อย่าอยู่ใกล้เลย
ไม่แล้วมันคืออะไร
เออของเดี๋ยวรถมารับ
จัดแปลกหมดแล้วมันมันหนักขนาดนี้ ขนไปไหนมึงวะเนี่ย โอ้มันโคตรหนักเลย
ไม่รู้ว่าเธอหนักใจ
พ่ออย่าไปไหน
ยกใส่ท้ายรถหน่อยเลย
กูจะยกไม่ไหวมันหนัก
อะไรกินข้าวบ้างเนี่ยแรงเริงมีปะเนี่ย
มึงเอาอะไรใส่ไปเนี่ยไอ้หน่อมึง
ไม่มีอะไร ยกใส่ไว้หน่อยเร็ว ยกมาอย่าลากอย่าถุงขาด
มันยกขึ้นที่ไหนล่ะมึงมาช่วยสิ
แกนี่เล่นไม่เลิกนั่นพระนั่นน่ะ
ก็หลังเสีย
ของมันไม่ได้หนักอะไรเลยเบาหวิวขนาดนี้
ไอ้หน่อมึงยกได้ยังไง
ตายตายตาย
ฮะ
พ่อไม่มีแรงอ่ะพ่อ
ก็มันหนักเนี่ยแล้วมึงยกอะไรเปรียวขนาดนั้นอ่ะ
หมดแล้วพ่อหมดแล้วแต่ของข้าวแม่เลยถ้าแรงไม่มีเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกแต่มันหนักอะแล้วมึงยกอะไรมาเบาขนาดนั้นนะ
ไม่กินของให้มีประโยชน์ เงินเดือนเขาก็ให้ เฮ้ยบังบังบัง โอ้ยเหี้ยอะไรมึงอ่ะเปล่ากดถุงเลย ไหน ไปที่
Look at Randy Orton slithering like
บัง บัง หลังบังหักแล้ว ไปนะ ไปขี้ก่อน โอ้ย
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ
เป็นไรโอ้ยเราก็ตกใจ
ขี้ก่อน
ไอเยล ไอเยลช่วยด้วย หลังหัก
แล้วหลังมันหักแล้วแล้ว หลังมันหักแล้ว
ไอเยล ช่วยด้วยเต็มเต็มเลย
มันจะแย่แล้วแล้วไอ้บังทำไมอะ
โดนโดน
เอา
มันยกถุงหนักที่ผายเลย
เจ็บหลังเป้า
แม่ดัมเบลหรืออะไรวะเนี่ย หนักจังวะ
ไอเราก็ตกใจ อยู่ๆก็ลงไปกอง
เฮ้ยแต่กูเห็นมันโดนมันโดนมันโดน
ไอ้บังหมดแล้วไปไป
ไปไหน
ไหนดูดิ
ล้างก่อน
เป็นไรอ่ะ
บอกแล้วว่ามันหนัก
โดนเหรอ
เดี๋ยวปีเลยหันหลัง
กูบอกแล้วกูได้ยินเสียง กูบอกแล้ว กูได้ยินเสียงกูเห็นมุมแล้วกูว่าดัมเบลชัดๆเลย
มันลงอย่างนี้เลย
มันล้มทับดัมเบล
หลังแอนเลย
มึงจะแบกดัมเบลไปทิ้งทำเหี้ยอะไร
ไอ้สัส
กูบอกว่าหลังกูเสีย กูเป็นหลังหักแล้วเนี่ย
ดูนี่ดูนี่
แม่
เดี๋ยวกูไอ้นี่ให้เดี๋ยวกูแปะตาเสือให้เดี๋ยวไปเอาตาเสือ
เฮ้ยบัง หนักเปล่าวะหนักเปล่าวะเพื่อน
ไม่หนักจังไงไอ้สัส ไอ้เหี้ยขี่รถมาดีๆเรียกกูจอดทำไม
ไอ้
เอ้ย
ไอ้สัตว์ ล้มไปคือรู้เลยใช่ไหม
โอ้ยสัตว์ตายแล้ว
สัตว์วูบ
วูบเลยเหี้ย
เนี่ยต้องปิด
แล้วมึงก็ไม่วางพื้นก่อนมึงก็ส่งขึ้นหลังกู
เอาเอางี้เดี๋ยวปิดคลิปเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก่อน
มึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทีมอาร์ตทำไมมันแต่งหลังไวจังวะ
ไม่มันทาไว้แล้วสีอ่ะ
อ๋อมันทาสีไว้อยู่แล้วใช่ไหม
เออทาสีไว้ก่อน
ใช่ใช่ขวัญเหลี่ยมป่าวะ
ทำไมอ่ะ
แผลเก่าป่าวะ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควัน
อ๋อมึงแอบทาสีไว้ที่หลังใช่ไหม
เออมันกูมันไม่น่าใช่นะ โอ้ยสัตว์
ไอสัตว์เห็นนิ่งกูว่าลุกไม่ได้แล้ว สัตว์นิ่งเลย
เรียกเข้าม้ามไอสัตว์เข้าม้าม
ไอสัตว์นิ่งเลย
แต่ผมคำคำดูที่ถุงอะ ไม่ใช่ดัมเบลนะ
แล้วอะไรอ่ะ
เขาหล่นทับขวด
รู้จริงเหรอ
ขวดขวดพลาสติก
แค่ขวดก็เป็นงี้เหรอ
ก็ดูน้ำหนักตัวมันดิ
พี่เจี๊ยบพูดอยู่ในเหตุการณ์ เห็นว่ายังไงครับ
มันไม่ได้โดนขวดมันแค่แฉลบขวดแล้วก็โดนเต็มๆ
อ๋อโดนเต็มๆเลยใช่ไหม
เห็นไหม โดนเต็มเต็ม
ว่าพี่เจี๊ยบกรี๊ด
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ข้างหลังมันไม่หักเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันลงไปอย่างนั้นน่ะ
ไอรอนแมนไม่เป็นไร
โอ้แมวเขาเรียกแมวเก้าชีวิต
เดี๋ยวรอดูผัวพี่
นะ
ฝากต้มน้ำข้าวต้มหยอดด้วยนะ
Later.
ก็มันรับกระสอบไปแล้วมันเหวี่ยง
เฮ้ย ปู ปูเข้าเหรอ
องหลง
ไอ้สัตว์เอ้ยตลกดีวะมึงอ่ะ
ไอ้งั้นจะเมียเยอะเหรอ ไอ้สัตว์
ได้ข่าวพรุ่งนี้จะไปขี่รถเหรอ
ไม่ได้ขี่แล้วล่ะ แผลเก่าไม่ทันหายเลย
หนักเหรอพี่หน่องมันยกเบามากเลยนะ
หนักมาก นี่ถ้าเป็นมีดกูตายไปแล้ว
เป็นเศษแก้วอะ
ตอนแรกอะเมีย
เศษแก้วเย็บไม่ถูก
เมียมึงสั่งให้ใส่ขวดแก้วกับใบมีดด้วย
โอ้โห
โอ้แต่มันไอ้นี่นะเนี่ยมันยังไอ้นี่มึงนะ
มันซวยนะเนี่ยนัมเบลมีสองอันมึงโดนเนี่ยขวดมีสิบใบไม่โดน
มันยังกลัวยิ้มเจ็บนะเนี่ยมันยังวางบนหญ้านั่นน่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แหมเมื่อกี้ถ้าตรงนี้ละมึง
ตาย
ตีลังกาด้วยโอ้โหครบเลย
ตีได้ปะตีลังกาได้ปะ
โอ้มึงขอบอกกูก่อน
เอางี้เดี๋ยวถ่ายซ่อมแล้วกันมันดูรุนแรงไป
ซ่อมแล้ว
ชั้นล่างที่ชั้นสาม
น่าจะโอเคแล้วล่ะ
บังเป็นไงที่เมียบอกขอแบบจุกๆนี่ป่ะ
จุกๆ
เขาเรียกเล่นแบบจุกจุก ทางกูว่าทางบ้านหาขี้แตกแล้วล่ะ กูเนี่ยเกือบขี้แตก
ขี้แตกเดียวไม่หา
โอ้ย
คนโดนไม่หา
ไอ้เหี้ย
ชาวบ้านบ้านชอบใจทางบ้านชอบใจ
กรีดกรีดใส่ชาวบ้านหน้าเหลือสองนิ้วเลยเหี้ย
แม่งเอ้ย เครียดเลย
เดี๋ยวดูคนอื่น
ไม่เล่นเจ็บเหมือนนะวะ
คนอื่นได้เล่นได้แบบกูเปล่า
พี่เจี๊ยบกรีดดังมาก บอกพี่เจี๊ยบกรีดดังมาก
พี่เจี๊ยบตกใจจริง
พี่เจี๊ยบเขากรีดเหมือนอยู่แล้ว กรีดแบบบอลลีวูด
เล่นเอาจะขี้หดเลย
พี่ชอบมา
ใช่ ไอ้เยลบอกว่าเอาเนี่ยบนรถเอาเนี่ยไปทิ้งข้างนอกหน่อย
เขาก็ใช้มึงตั้งนานมึงก็ไม่ไป
กูไม่มีรถ
มึงก็ชอบใช้ชาวบ้านเขา
สตีนเลยกูไม่มีรถ
คนไงแค่ขยะ
ใช้แล้วมันไม่ไป
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้สัส เหี้ย มึงเอาขยะอะไรมาทิ้งเนี่ย
ขยะไอ้ขยะปกติไม่เอา
โอ้ยขาขายกปุ๊บไอ้สัส โอ้ยไอ้น้องโอ้ยสัส โอ้ย ไอ้สัสแล้วไม่ดับรถให้กูก่อนล่ะ โอ้
หายมาได้รถลา
หายหมดแล้ว
หางมา
เหี้ยมึงใส่ขยะอะไรเข้าไปเนี่ย ตัดเกือบเข้าแวนมอไซค์
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้
ๆพี่ชาเปิดดูดิว่ามันคืออะไรเปิดดู
มีแค่ขวดเนี่ย เอาเอาเอาไม่รู้ไม่รู้อะไร ไม่รู้มึงจะห่วง โอ้ เหี้ยมันมันเบาเลย ยกรถก่อนรถพังหมดแล้ว รถกูเบากว่าถุงมึงเยอะเลยกูจะบอกให้
เหี้ยไปมาแล้วก็ขาเขินหลังไม่ดี
ใครวะ ใครวะ
พี่เจี๊ยบ
โอ้โหไปทำอะไรมาหายไปทีวันวัน
ไปเวหยับแล้ว
ขาเขินทำไมไม่มีแรงโห
สามอาทิตย์แล้วนะ ไม่เจอหน้าเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เจอหน้ากันจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
สิ
ตายแล้ว
ข้างนอกไง
เออไม่หลอกแล้วอ่ะ
มีอนุญาตให้ไปข้างนอกไปนานแล้วก็ไม่บอก
ข้างในแม่งไม่ค่อยจะทำหรอกเว้ยไปทำอยู่ข้างนอกนู่นไอ้
เออ รู้อย่างเงี้ยอนุญาตอย่างเงี้ยกูสบายใจหน่อย
ชอบจังเลยชอบ ไอ้คลิปดัมเบลมากระทืบมันอีกแล้วอ่ะ
เขาเหมือนอารมณ์ค้างมา อารมณ์ค้างมา
ไปขี่รถชมวิวดูมงดูหมายมา
คนอื่นเขาทำงานทำการขี่รถชมลงชมวิวเออ
ขี่นอกบ้านมา
เออมาดูมามันสวยปะล่ะเออเมียไหมเออ
อะไรวะเดี๋ยวไอ้สัตว์ถ้าโดนกูนะหัวขาดกูดูกระจกดิ
เออ
ค้าง
ค้าง
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะพี่
โคตรดำเลยอ่ะ
ถ้าเพียงโคตรนี้ไปนะโอ้โห ถึงจะเอาชีวิตไม่ได้เลยนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอาดัมเบลทุ่มเลย
ขอโทษครับ
เฮ้ยใคร ขอโทษหน้าบ้านแล้วไง ขอโทษมันก็ต้องมาตรงนี้ดิ
เฮ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวโดนตบ
เฮ้ย
ทำให้เขาทะเลาะกันเหรอพี่
อะไรวะเนี่ย
กูทำให้เขาปองดองกัน เนี่ยเพราะถุงขยะใบเดียวเนี่ยของเหี้ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เสียใจเลยนะครับผัวคุณไม่หยอดน้ำข้าวต้ม
ใช่ครับ
อดเลย
เสียใจเลยอ่ะ
เสียใจนะ
โอ้เสียใจเลย
อดได้ผัวใหม่เลย
ไม่ได้จองศาลาเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดเพราะมึงนั่นแหละ
แค่ถามดู
เมื่อกี้เพราะมึงเลย
วางแผนกับพี่เกียวไปแล้วเมื่อกี้เขาบอกกะเอาหยอดน้ำข้าวต้มเลย
ใช่
ถ้ามันไม่เปิดประเด็นเมื่อกี้มันก็ไม่เกิดเรื่องหรอกมันพูดได้ไงว่ามึงไปเย็นนอกบ้าน
ก็อยู่ดีๆขาอ่อน
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
ฮะ
ทำอะไรกัน
บ้านน้ำท่วม มึงไม่รู้ว่าน้ำมาแล้วเนี่ย
น้ำมาแล้ว
รีบก่อน
เอ้าไอของที่ไอ้บางโดนไปไหนแล้ววะ
เอาออกให้มันโดนคนเดียวพอ
แหมไอ้เหี้ยรีบเอาออกเลยนะ มึงโยนใส่หน้ามึงวะ
รู้เปล่า
เหี้ยให้หน้าแม่งเป็นรูปดัมเบลเลย
รู้เปล่าว่าทำไมพอมึงเล่นเสร็จถึงต้องเอาออก
ฮะ
เขาลืมตอนแรกอ่ะ
เขาลืมเหรอ
ใส่ท้ายแต่น้องบอกว่าต้องใส่ดัมเบล
มึงแบกมาไม่หนักเลยไงวะ
ที่หลังมึงได้มึงปรึกษากูดิกูจะได้บอกว่าใส่อะไรได้
แล้วทรายหนักไหมน่ะ
ใครแล้วก็พอ
เฮ้ยมันรั่ว
ที่จริงแค่ทรายเนี่ยไม่ต้องเอาขวดก็ได้นะ
โอ้โหอันนี้จุกกว่าอีกวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ กูไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้มวลมันแน่นจัดเลยนะ
ต้องโยนกันเองแล้วนะ
เอางี้ เย็ดเข้เย็ดเข้ ซ้อนให้ซ้อนให้สัตว์
ทำไมคนสุดท้ายต้องพิเศษเสมอ
เอาคนสุดท้าย
นี่ดีนะกูกลับมาก่อนถ้ากูกลับมาช้านี่แต่กูโดนสายใช่ไหม
โชคดีมาก ชีวิตกูนี่โชคดีจริง
ทรายเป็นเป็นมวลนี่มันแน่นเหมือนกันนะเวลาเป็นมวลอะ
หรือว่าอยากจะถ่ายใหม่
เบลดีกว่า
โอ้วางอย่างนี้ มึงกำกำมึงเองล้วน
ๆร้าวไปถึงหัวใจ
ๆมึงเอง
ผู้หยงไม่ได้ทำอะไรเลยบางทำเอง
เออบางทำเอง
บางสูตรไม่ดีเอง
ปล่อยมาได้
หนักหนัก
เดี๋ยวไม่ไหว
กูว่าลมลามไม่ขึ้นเลยเนี่ย
คนเดียวไม่ไหว อันเนี้ยอันเนี้ยนะ ไม่ต้องโยนใส่หรือถือให้หรอกเอาแบบจับนอนแล้ววางทับอะไปไหนไม่ได้แล้ว
อยู่ตรงนั้นแหละ
ไอ้น้อง มึงให้กูแบ่งมาทำไมเนี่ย ฮะ
พี่วางตรงไหนก็วางแต่อย่าวางอย่าวางพื้นน่ะ
โอ้ยเหี้ยให้วางไหนอะ
วางพื้นจากเราก็ได้
ปล่อยให้ไหล ไป
เฮ้ยเร็ว
หน้าแดง
เฮ้ยจับเขาจับเขา จับเขาอยู่
ดีอยู่นะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
เจ็บไหมเนี่ยเฮ้ยพูดดิ
โอเคอยู่โอเค
เจ็บไหมเนี่ย
เขานอกเขานอก
ใจเย็นสรุปว่าเจ็บไหม
มึงมึงได้ออสการ์ว่ะ
หมอแฮง เขาแฮงหรือเปล่าเมื่อคืน
พี่ชาติผมบอกอย่าวางพื้น
เอ้า มึงบอกอะไรให้ไหมเหมือนว่าตูดถึงจะรั่ว
ไอ้สัตว์สิ้นสภาพ
เนี่ยออสการ์ออสการ์บอลิวูดออสการ์
ทุกคน
Thank you Thank you Thank you
อ่ะคุณได้รางวัลไป
Thank you Thank you
เขาได้นะครับวันนี้เขาได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน
เฮ้ยมึงดูเพื่อนกัน แล้วปล่อยให้เมาเล่นเท่เงี้ย ฮะเมียรู้ว่า
เมา เมาเมาเมาเหรอเป็นไรพี่ลานสิบล้อตัดหน้าเลย
สิบล้อในความแหกด่านไอ้แหกโค้งหักวะ
พี่
มึงไม่คิดจะไอ้เหี้ยจะบีบนู้นบีบนี่
บีบไง
อ๋อดูดูมวยอยู่
ดูมวยอยู่
อ๋อ
สงสัยโดนต่อย
มันเป็น สี่จี ไงช่วงจังหวะโดนฮุก
มันหลบไม่ทันเข้าไปคาง
มันโดนฮุก
เข้าไปคาง
น็อกไงคู่เมื่อกี้น็อกไปแล้ว เป็นไร
เฮ้ยถือว่าสุดยอดนะทีมงานเราทุกคนสุขภาพพลานามัยดีหมดเลย ก็คือทุกคนรอดตายหมดเลย
แก่ไปเยอะเลย
เป็นอะไรเนี่ย
แม้ปีนี้จะดูโรยลา
อาการเดียวกับมึงเลยว่ะ
เฮ้ยเพื่อนเอาเว้ย
ได้คู่หู
แม้จะดูโรยลาก็แต่ก็แก่กันไปเยอะแต่ละคน
โอ้มึงไม่ต้องไปจับมันหรอกมึงดูกูดีกว่า
หนึ่งสองฮึบ อ่า พี่มลานลองยกดูดิหนักว่าลองยกดู
ไม่นะ
ลองยกดูดิหนักว่า
มีแต่ขวดเปล่ามึงก็เล่นเกินไปพี่
ลองยกดูดิ
พี่สัปดาห์เขายกของวัน
ว่าเราคิดเองหรือเปล่าลองยกดูดิว่ามันหนักไหม
มึงใช้กูยกเยอะที่หลัง
แค่นี้นี่
ฟังเสียง
อันนี้
เบาๆอย่าไปคิดเยอะ
ใครใส่ซาวเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ไอ้เหี้ยมันมันเจอเนเจอร์ไม่มีอะไรจะทำกันเหรอ
มึงว่างมากใช่ไหม
เอาเรายกนี่ ลองยกนี่ลองยกนี่
งงแงงงแงงงงแง
งงแง
งงแงงงแงงงแง
ไอ้คนนี้เขาเป็นตัวชิงนะเว้ยปกติเขานี่ยกสี่สิบห้าสิบโลไหว
ไม่ถ้าเกิดยกแล้วหงายหลังคือเขาได้ เอ็ม วี พี คลิปนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
โอ้ยระวังระวัง ไปไป ไป
กลัวไม่
เอ็ม วี พี ตายแล้ว
กลัวไม่หา
เอ็ม วี พี เขารู้ไม่ได้แล้วคนนี้ไปคนนี้ไป
ตายแล้ว
ลงไงท้องไงไส้โอ้ยเออ
ไป
หลุดเลยหลุดเลย
มึงไม่ได้แล้ว
หลุดเลยมึงหลุดแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้ว บอกแล้วทีมงานเราเนี่ยฟิตทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็
สิบยังแข็งแรงเลย
แน่นอนกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยไปแล้ว
Later.
เฮ้ยทำอะไร ไม่ใช่นักบอลนักบอล
ดัดหลังก่อน นักบอลกูแย่แล้ว ไม่ดังด้วย เฮ้ยไม่ดังที่อยู่พี่ร้าน ไม่ไม่กอกว่ะ
พวกนี้มีแข่งไม่ใช่เหรอบัง
ไม่ไหวแล้วแย่แล้ว
ไอ้บังกินยาไหม
ล้าวเลยสงสัยต้องไปหาหมอ
กินข้าวกินยาไปเออให้หมอเอ็กซเรย์หน่อยดีกว่าไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย X-Men ไงนี่เป็นอะไร X-Men
กระดูกเขาไปรวมกันแล้ว
เมนเลยแหละเมนแตกเลย
อ๋อบังกูรู้แล้ว อันนี้ไงเมื่อกี้
เพิ่งเห็นเหรอ
อันนี้ไง
อันเนี้ย
ว่าจะไม่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวก็อ้วนใหญ่เลยเขาเนี่ย
โอ้ยแม่งตัวตายไปเลย
จริงอ่ะ จริงอันเนี้ยจะเอาออก